รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
นี่ครับเป็นลายของหนึ่งเดียวในโลกเลยครับใช่
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมขนาดมัดเหมือนกันทำตามทุกอย่างแต่ลายไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งเดียวมีผืนเดียว และนี่ก็คือไฮไลท์ของจังหวัดพังงาเสม็ดนางชีนั่นเอง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจวี่นะครับและนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางเย้เจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับสัปดาห์นี้ ผมอยากพาทุกคนลงมาอยู่ที่ภาคใต้ทะเลฝั่งอันดามันนะครับที่นี่คือจังหวัดพังงา จังหวัดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแร่หมื่นล้านนะครับจะพาทุกคนไปสัมผัสกับธรรมชาติ และก็วิถีชีวิตชุมชน จะเริ่มต้นกันที่ชุมชนบ้านสามช่องเหนือนะครับที่นี่จะพาไปพายเรือคายักเข้าไปในป่าโกงกาง และก็ไปเก็บเปลือกไม้มาย้อมผ้าอีกด้วย และจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของที่นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตาม จากนั้นผมจะพาทุกคนไปยังจุดไฮไลท์ที่จะได้เห็นวิวของเสม็ดนางชี ที่นี่ก็คือ Beyond Skywalk นางชีนั่นเองครับ และก็จะไปกันต่อนะครับที่จุดกลางเต็นท์ได้เห็นวิวอีกฝั่งหนึ่งก็คืออ่าวโต๊ะหลี และยังได้รับการขนานนามว่าเป็น Dark Sky Property หรือว่าเขตท้องฟ้ามืดของประเทศไทยจะได้เห็นท้องฟ้ามืด และก็ดาวเต็มท้องฟ้าในยามค่ำคืน ทั้งหมดทั้งมวลในจังหวัดพังงาวันนี้จะสนุกแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาถึงชุมชนบ้านสามช่องเหนือแล้วบรรยากาศดีมากแดดกำลังแรงเลยที่นี่นะครับอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือหัวธงด้านหลังของเรา แล้วไปลุยทำกิจกรรมกันไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าป่าโกงกางนะคุณผู้ชมไปดู ต้นโกงกางที่บอกว่าเป็นอุโมงค์สวยงามนะครับแล้วก็จะเอาปูแสมเนี่ยไปปล่อยเหมือนเป็นการอนุบาลให้เขาเติบโตนะครับแล้วก็จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์และอาจจะได้เก็บ ของบางอย่างในป่าโกงกางมาทำผ้ามัดย้อมในกิจกรรมถัดไปด้วยใช่ไหมครับบางดำโอเคฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปกันครับ มีป้ายบอกแล้วโครงการอนุรักษ์ปูแสม นี่นะครับที่เรา ตั้งใจมา ปล่อยปูแสมกันตอนนี้น้องนี่ ฟองออกปากกันหมดแล้วเนี่ย คุณผู้ชมครับเนี่ยครับเราก็ร่องไปตามอุโมงค์ของต้นป่าโกงกางซึ่งมีระยะทางประมาณ30 เมตรครับสวยงามมากๆเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เราพายเรือคายักเข้ามาในอุโมงค์ป่าโกงกางนะครับข้างในเนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะครับจะมีป้ายบอกว่าเป็นโกงกางใบเล็กหรือโกงกางใบใหญ่นะครับตรงนี้เป็นใบเล็กหรือใบใหญ่ครับบัง
ตรงนี้ใบใหญ่ครับ
ตรงนี้ใบใหญ่นะครับ
ครับผม
ซึ่งที่นี่ที่เราเห็นเนี่ยเป็นบ้านของปูแสมที่เราตั้งใจจะมาปล่อยนะครับเป็นการอนุบาลเขาให้เขาได้เจริญเติบโตแล้วก็มีการให้เขตตรงนี้เป็นเหมือนเขตพื้นที่อภัยทานห้ามชาวบ้านมาจับปูในบริเวณนี้นะครับให้เขาได้มีโอกาสเติบโตเดี๋ยววันนี้เราจะมาปล่อยกันนี่ครับที่เราเตรียมมา ปล่อยกันเลยครับ ลงน้ำก็ไม่เป็นไรนะบังนะ
ครับ
เขาตกน้ำไปเดี๋ยวเขาปีนขึ้นมาเองนะบังนะ
เดี๋ยวก็ปีนขึ้นไปเองครับ
โอ้โหไอฟองที่เราเห็นจากตัวปูเนี่ยมันเป็นฟองอะไรครับบัง
เป็นฟองน้ำลายมันครับ
อ๋อเป็นน้ำลาย
เพราะหนึ่งมันขาด อากาศทางน้ำมันเลยมันใช้ออกซิเจนพ่นออกมา
อ๋อ ออกซิเจน ครับแต่นี้ถือว่า
ใช้ออกซิเจนพ่นออกมา
เขาก็จะมีชีวิตรอด
ครับผมรอด 100% นะครับ
อ๋อ 100% เลย
ครับผมเพราะมันออกซิเจนมันจะพ่นออกมาเป็นน้ำลายของในตัวปูของมัน
ครับ ครับผมนี่เข้ามาข้างในเนี่ยก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญไปในตัวด้วยการปล่อยปูนะครับบางคนเนี่ยเขามีความเชื่อนะคุณผู้ชมสายมูเขาบอกว่าการปล่อยปูเนี่ยจะทำให้ชีวิตเหมือน เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าบางทีปูที่เราเห็นในตลาดอ่ะมันจะถูกรัดพันธนาการไว้พอเราปล่อยเนี่ยชีวิตมันก็จะเหมือนแบบ อะไรที่เราทำติดขัดเนี่ยมันก็จะเหมือนทำแล้วมันจะง่ายดายมากขึ้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับการที่เราได้มาทำบุญไปด้วยได้ดื่มด่ำธรรมชาติไปด้วยโอ้อิ่มเอมเหลือเกินแต่ความสนุกยังไม่จบเดี๋ยวเราจะต้อง กลับไปทำผ้ามัดย้อมที่ได้จากป่าโกงกางแห่งนี้ใช่ไหมครับบัง
ครับผม
พ่อของหนูไม่เหมือนพ่อของคนอื่น พ่อคิดอะไรต่างจากคนอื่นตลอดเวลา บางครั้งหนูก็สงสัยว่าพ่อทำไปทำไม แต่พ่อบอกว่าอย่ากลัวที่จะแตกต่าง ต้องกล้าแตกต่างจากเรื่องเล็กๆ ถ้าอยากให้โลกเปลี่ยน แตกต่างเพื่อเปิดกว้างให้กับความคิดใหม่ๆ แตกต่างเพื่อต่อยอด แตกต่างแม้แต่เรื่องใกล้ตัว GC คิดต่างทำต่าง ตอบโจทย์ Megatrends ส่งต่อโลกในวันนี้ เพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไป และพี่ๆล่ะคะแตกต่างแบบไหน มาค้นหาความแตกต่างในตัวคุณได้ที่ www.gcstandout.com GC Chemistry for Better Living.
นี่ครับเป็นลายของหนึ่งเดียวในโลกเลยครับใช่
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมขนาดมัดเหมือนกันทำตามทุกอย่างแต่ลายไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งเดียวมีผืนเดียว
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
วันนี้บังจะมาสอนผมทำอะไรครับ
วันนี้เราก็จะมาสอนการทำวิธีการทำผ้ามัดย้อมครับผมจากสีธรรมชาติเลยครับผมจาก
มัดย้อม สีธรรมชาติไล่สีธรรมชาติที่ว่ามันมาจากอะไรครับบัง
ใช่ผม มาจากต้นเปลือกไม้เสมนี่เองครับผม
อ๋อไม้แสม
ใช่ครับผม
หรือจริงๆก็คือมาจากปากกงกลางที่เราไปล่องเรือมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะลองทำเป็นผ้าเขาเรียกเป็นผ้าอะไรครับแบบนี้ผ้าเช็ดหน้า
ใช่ครับผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่เลยครับ
โอเค นั่นเดี๋ยวให้บังนิดเล่ากระบวนการว่าเวลาทำต้องทำยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกของเราก็ผึ่งผ้าก่อนครับ
ผึ่งผ้ากลางผ้านะครับ
ใช่ครับผมกางผ้า
กลางผ้า ม้วนให้หมดผ้าเป็นกลมๆเลยครับ
ใช่ครับผม
เอาเป็นก้นหอยไปเลยนะ
ใช่ครับพี่
กิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเวิร์กช็อปให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาที่มาเที่ยวที่ชุมชนเนี่ยได้เป็นเหมือนของที่ระลึกกลับไปด้วยใช่ไหมครับบัง
ใช่ครับผมเป็นลายหนึ่งเดี้ยวของในโลกเลย
โอ ลายหนึ่งเดียวในโลกเลย
ใช่ครับพี่
นี่
โอเคเสร็จแล้ว
โอเคก็จะออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปจุ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเอาไปจุ่มน้ำเปลือกไม้เสม็เลย
โอเค ซึ่งจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราไปจุ่มกันแล้วก็จะไปลองตากเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 3-5 นาทีได้ครับ
คุณผู้ชมอันนี้ก็คือแค่น้ำกับเปลือกไม้แล้วก็ต้มแค่นั้นเลย
ใช่ครับ ต้มแค่นั้นเองครับผม
แล้วก็จะเอาผ้าที่เรามัดแล้วเนี่ย5 นาทีจุ่มลงไป
ฮะใช่ครับผมแป๊บเดียวเองครับ
ใส่ลงไปเลยนะครับ
ใช่ครับไปได้ไปได้เลย
โอเค นี่ครับทุกคนตอนนี้ผ่านไป5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุ่มน้ำปูนกัน
ใช่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็ไปจุ่มที่น้ำเกลือ
สี ได้ครับอันนี้น้ำปูนเสร็จแล้วมาที่น้ำเกลือก็ขยำเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับน้ำเกลือก็จะช่วยให้สีผ้าไม่ตกครับ
อ๋อให้สีมันติดทนนานนะครับให้สีผ้าไม่ตกนะครับ
อืม ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ไปจุ่มที่น้ำเปล่าครับ
ผมว่าได้ครับแล้วก็
แล้วก็แก้ผ้าได้เลยครับ
แก้ผ้าเลยนะครับ
มาหมายถึงแก้ผ้านี่ครับอ๋อ
อ๋อโอ้โหดีนะห้ามทันไม่งั้นนะ เซ็นเซอร์กันไม่ทันเลยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เฮ้ย ทำไมของผม ไม่เหมือนกับของพี่ดิส
เนี่ยครับเป็นลายของหนึ่งเดียวในโลกเลยครับใช่
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมขนาดมัดเหมือนกันทำตามทุกอย่างแต่ลายไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งเดียวมีผืนเดียวแต่ว่านี่แหละครับความเป็นธรรมชาติมันก็จะสวยงามแบบนี้
อืม
หลังจากที่ผมได้โชว์ฝีมือการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกไม้แสมกันไปแล้วนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนนั่งเรือออกไปชมความสวยงามของอ่าวพังงา และไปชมต้นไม้แห่งรักที่ยืนต้นอยู่กลางทะเลกันครับ
เรานั่งเรือมาสักพักนะครับจะมาดูจุดแรกของเรานะครับนี่ก็คือมหัศจรรย์ต้นไม้แห่งรักนะครับเป็นต้นแสมดำที่มีอายุเก่าแก่กว่า70 ปีนะครับผ่านแดดผ่านฝนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์อย่างสึนามิมาได้ยังคงยืนคู่กันด้านหลังของเรานะครับจะเป็นภูเขาที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนหัวใจแบบนี้เลยก็เลยเรียกว่ามหัศจรรย์ต้นไม้แห่งรักเพราะว่ายืนคู่กันเหมือนคู่รักนั่นเองครับสวยงามมากๆเดี๋ยวดูต้นไม้เสร็จแล้วเราจะล่องเรือไปตรงนั้นเลยที่เป็นภูเขาที่เหมือนหัวใจนะครับเป็นที่ตั้งของถ้ำเขาปะการังนั่นเองเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ครับนี่ครับคุณผู้ชมเรากำลังเข้าไปสู่ถ้ำเพชรปะการังนะครับ นี่โหลอดถ้ำไปเลย ว้าวเนี่ยครับเป็นภูเขาหินปูนทั้งหมดเลย โอ้โหสวยงามมาก
กิจกรรมของผมที่บ้านสามช่องเหนือยังไม่จบนะครับ ผมยังได้มีโอกาสแสดงฝีมือทำขนมพื้นบ้านที่มีชื่อเรียกว่าปูโละยอ หรือขนมโมจิบ้านสามช่อง แป้งนุ่มไส้หวานจากมะพร้าวอ่อน ใครที่มาบ้านสามช่องต้องห้ามพลาดนะครับ
ละลายในปากเลยค่ะ
อร่อยมาก
ต้องรีบทำ
ข้างในมันเป็นมะพร้าวอ่ะ
ใช้มะพร้าวอบ
มันมีความหวานแล้วมันแบบมันๆนิดนึงหอมๆใส่อะไรบ้างครับเนี่ยมะพร้าว
ใส่น้ำตาล แล้ว
เกลือนิดนึง
ใส่
แค่นั้นแหละ
เกลือ
อ๋อส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นมะพร้าวอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โหแป้งนี่ อร่อยมากแล้วคือแบบเขาทำกันร้อนๆนะแป้งมันอุ่นๆเจอกับไส้ที่แบบแล้วมันไม่หวานมากหวานน้อยกำลังดีโอ้โหอร่อยมาก
ถ้าเย็นได้ขายไม่ได้
ค่ะ
แล้ว แย่เลยคุณผู้ชมบอกว่าอยากลองกินเลยต้องทำไงครับเนี่ย
มาที่สามช่องเหนือ
มาที่สามช่องเหนือค่ะ
ที่นี่ที่เดียว
ใช่
ใช่ค่ะที่นี่ที่เดียวค่ะ
อร่อยมาก และนี่ก็คือไฮไลท์ของจังหวัดพังงาเสม็ดนางชีนั่นเอง
สนับสนุนโดย สลากออมสินพิเศษ 1 ปี ลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทถึง 15 กรกฎาคมนี้ ไทยทิปจัดใหญ่ Mid Year Sale เอาใจคนรักยูสุ เริ่ม 6 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน 2568
และนี่ก็คือไฮไลท์ของจังหวัดพังงาเสม็ดนางชีนั่นเอง จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้เนี่ยเรียกว่า Beyond Skywalk นางชีนะครับซึ่ง Skywalk แห่งนี้จะมีความสูงประมาณ 80 เมตร และเป็นกระจกที่ใสลงไปเลยทุกคนดูด้านล่างเราจะเห็นลงไปไกลสุดลูกหูลูกตาโอ้โหใครที่กลัวความสูงเนี่ยจะต้องต่อสู้กับจิตใจหน่อยแต่คุ้มค่าครับเมื่อเรายืนออกมาเห็นวิวเนี่ยสวยมากๆเลยครับคุณผู้ชม ที่มาที่ไปของเสม็ดนางชีคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงชื่อนี้เขาเล่าว่าเดิมทีในอดีตนะครับจะมีเขาที่ชื่อว่าเขาพระอาจเท่าและก็เขาพระอาจหนุ่มนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยจะมีพระหนุ่มกับพระเฒ่าเนี่ยพำนักและจำศีลบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีนางชีเดินข้ามหากันในระหว่างนั้นจะมีคลองอยู่ตรงกลางนะครับเวลาที่แม่ชีเนี่ยเดินข้ามไปข้ามมานะครับแล้วมีลำคลองที่เป็นน้ำแม่ชีเนี่ยก็จะเหน็บผ้าขึ้นมาอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าการเหม็ดผ้านะครับเขาก็เรียกว่าเนี่ยเหม็ดนางชีเหม็ดนางชีจนเพี้ยนเสียงกลายเป็นเสม็ดนางชีในปัจจุบันนั่นเองครับและถ้ามองไปทางซ้ายของเรานะครับฝั่งนู้นเลย คือฝั่งเกาะภูเก็ตนะครับซึ่งก็จะติดกับจังหวัดพังงานี่ก็จะเป็นโค้งของทะเลยาวไปจนถึงตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่บอกว่าเรามาถึงเสม็ดนางชีแล้ว สวยมากๆนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่ดอนนะครับเจ้าของอ่าวโต้หลีนะครับซึ่งผมพาทุกคนมาดูวิวด้านหลังเราข้างหลังเราก็คืออ่าวโต้หลีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห
นี่นะฮะวิวอ่าวโตหลีของเราฮะ
นี่และที่นี่เนี่ยเขาเป็นจุดกางเต็นท์ที่ดังมากใน TikTok ดังมากในโซเชียล ไฮไลท์เด็ดของที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับเขาเรียกว่า Dark Sky Property หรือว่าเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดแห่งประเทศไทย
ครับผม
อยากให้พี่ดอนเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรครับ
ใช่ เป็นจุดที่ได้รับการคัดเลือกจากองค์การดาราศาสตร์แห่งชาตินาริตเราว่าเราท้องฟ้าเนี่ยยังมืดอยู่สามารถ ถ่ายดาวหรือว่าทางช้างเผือกต่างๆได้ครับผมใช่
อ๋อ คือจุดที่มันเป็นท้องฟ้ามืดจะแปลว่าจุดตรงนั้นน่ะยังไม่มีบ้านเรือนหรือผู้คนที่
ใช่ครับ
มีไฟอยู่ตามทางหรือว่าเส้นทางอ่ะจนมันมองไม่เห็นดาวคือมันต้องใช้ความมืดมากๆตรงนี้ยังเรียกว่าเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดถ้าใครที่ชื่นชอบการดูดาวชมดาราศาสตร์ตอนกลางคืนมายืนบริเวณนี้
ใช่ครับผม
เห็นทางช้างเผือกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับถ่ายได้เลยครับ
พี่ดอนฝากหน่อยเผื่อคนอยากจะมาเที่ยวที่นี่ครับติดต่อยังไงได้บ้างครับพี่
ครับผมสำหรับทางที่พักของเรานะครับก็มีทางเพจติดต่อเพจอ่าวโต๊ะหลีแอนที่พักกางเต็นท์ใน Facebook นะครับผม
ได้วันนี้ขอบคุณพี่ดอนมากครับ
ครับผมครับ
จบลงแล้วนะครับกับทริปที่จังหวัดพังงาที่ผมโจอี้และรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางพาทุกคนมาเที่ยวนี่ครับวิวด้านหลังของเราอ่าวโต้หลีสวยงามมากๆอยากจะหยุดเวลาช่วงนี้ไว้เลยนะครับมานั่งทบทวนกันครับว่าวันนี้ผมพาทุกคนไปเที่ยววิถีชีวิตชุมชนและก็เรื่องของธรรมชาติยังไงกันบ้างเริ่มต้นที่แรกนะครับเราไปที่ชุมชนบ้านสามช่องเหนือที่นี่เราได้ลองพายเรือเข้าไปในป่าโกงกางเห็นความสงบร่มรื่นของอุโมงค์ต้นไม้และก็ยังได้เก็บเปลือกไม้เนี่ยมาทำผ้ามัดย้อมที่มีพื้นเดียวในโลกที่เป็นฝีมือของเราหลังจากนั้นเราก็นั่งเรือหัวโทงนะครับไปที่อ่าวพังงาไปเห็นมหัศจรรย์ต้นไม้แห่งรักที่มหัศจรรย์จริงๆยืนเคียงคู่มานานกว่า70 ปีหลังจากนั้นผมพาทุกคนนะครับไปดูวิวเสม็ดนางชีกันที่ Beyond Skywalk นางชีที่นี่ก็มีความสูง 80 เมตรถ้าใครที่ชื่นชอบความสูงและไม่กลัวนะครับทางเดินกระจกที่ใสลงไปมองเห็นด้านล่างรับรองว่าประทับใจกับวิวแล้วก็การเดินทางที่พามาเที่ยวในวันนี้ปิดท้ายมากางเต็นท์กันแบบนี้ก็ได้แล้วก็จะได้เห็นวิวแบบที่เห็นด้านหลังตอนกลางคืนนะครับอาจจะโชคดีได้เห็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวจังหวัดพังงากันเยอะๆมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยแล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ขึ้นมาแล้ว นี่คือ Rainbow Media เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราตั้งใจพาทุกคนไปเที่ยวทั้งที ต้องเที่ยวไม่ซ้ำทาง เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมโจอี้และรายการจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามไม่ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ส่งท้ายทุกคนด้วยวิวอ่าวโต๊ะหลี จังหวัดพังงาแห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
Amarin Tiwi.